คุณกุนทราจะทำอะไรนะ
หมอครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน คุณสิงหา ทำไมเธอต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยฉันด้วย นี่คุณสิงหา ตอบฉันสิคุณสิงหา ฉันน่ะกำลังถามเธออยู่นะ คุณสิงหา
วีโน
ตอบฉันสิ คุณสิงหาได้โปรดตอบฉัน หมอครับนี่เธอ
กรุณาตั้งสติหน่อยนะครับหมอจะต้องช่วยเธอ หมอจะช่วยเธอนะครับได้โปรดทำใจดีๆเอาไว้
หมอคะ
พยาบาล ช่วยดูว่ามีเลือด A บวกเหลืออยู่ในธนาคารเลือดไหม เร็วเข้า
ได้ค่ะ
แม่ครับ ทำไมคุณสิงหาจะต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยผมด้วย
วินายักแม่เองก็สงสัยอยู่ว่าทำไมเธอถึงทำแบบนั้น
หมอคะ เราไม่มีเลือดที่เข้ากับกรุ๊ปเลือดของเธอในธนาคารเลือดเลยค่ะ
หมอมานิชาโทรหาโรงพยาบาลซิตี้ด่วนเลย โทรไปที่ศูนย์การแพทย์ชีวันชโยตีนะเรามีเวลาไม่มากแล้วเธอจะรอดชีวิตถ้าหากว่าได้รับการถ่ายเลือดโดยเร็วที่สุดเข้าใจไหม
ค่ะหมอ
หมอดูเบ เกิดอะไรขึ้นคะทำไมฤทธีถึงต้องการเลือดล่ะคะ
ในตอนนี้คนไข้ได้รับพิษเข้าสู่กระแสเลือดหลังจากที่ถูกงูกัดผลก็คือทำให้ความดันเลือดของเธอต่ำลงนะครับถ้าเธอไม่ได้รับเลือดโดยเร็วที่สุดเธออาจจะเสียชีวิตได้ รีบไปเร็วเข้าเร็ว
องค์คเนศ ได้โปรดช่วยคุณสิงหาฟื้นขึ้นมาด้วยเถิด
องค์คเนศจงเจริญองค์คเนศ
คุณคะหลบไปหน่อยค่ะ
ฤทธี
หมอคะฉันตรวจสอบกับโรงพยาบาลซิตี้และศูนย์การแพทย์ชีวันชโยตีแล้วค่ะ พวกเขาไม่มีเลือดกรุ๊ป A บวกเลยค่ะ
หมอคะ
ครับ
ฉันเลือดกรุ๊ป A บวกค่ะ
โอ้งั้นเชิญมากับผมเลยนะครับ
คุณโจชีขอแว่นตาคุณหน่อยค่ะ หนูจะเอาไปซ่อมให้ พระเจ้า เด็กคนนี้ทำให้ฉัน นึกถึงลูกสาวของฉันสิทธิ ฉันช่วยสิทธิเอาไว้ไม่ได้ พระเจ้าได้โปรดช่วยเด็กคนนี้ อย่าปล่อยให้เธอตายเลย ฉันไม่รู้ ว่าฉันเกี่ยวข้องอะไรกับเธอ
หมอคะฉันไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่ง ทำไมฤทธียังไม่ฟื้นล่ะคะ หลังจากที่ให้ยาไปทางกระแสเลือดแล้วนะคะ
ดูเหมือนว่าเธอจะผ่านการทำศัลยกรรมพลาสติก
หมอคะ
ครับ
ฤทธีเป็นยังไงบ้างคะ
อาการของเธอดีขึ้นแล้วครับ คุณอากุนทราครับ เธอเคยผ่านการศัลยกรรมพลาสติกมาเหรอครับ
ศัลยกรรมพลาสติกเหรอฉันไม่รู้มาก่อนเลยค่ะ
ฤทธีเคยผ่านการศัลยกรรมพลาสติกมาค่ะ
เธอถูกเผาที่ใบหน้าหลังจากประสบอุบัติเหตุเมื่อปีที่แล้ว เธอคือหลานสาวของฉันฤทธี
หมอสิงหา นี่เธอคือหลานสาวของคุณเหรอครับ หมอสิงหาเราช่วยเธออย่างเต็มที่แล้วครับ แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมยาถอนพิษถึงใช้เวลานานกว่าที่จะเห็นผลนะครับ
หมอคะ ฉันรู้ประวัติทางการแพทย์ของฤทธี พยาบาลขอบันทึกให้ฉันด้วย หมอคะ ฉันจะสั่งยาให้เธอ ช่วยฉีดให้เธอด้วยนะคะ อาการของเธอต้องดีขึ้นแน่
พยาบาลรีบไป
ฤทธีหลานต้องฟื้นโดยเร็ว หมอดูเบ ถ้าคุณต้องการอะไรแล้วก็ช่วยแจ้งฉันด้วย ฉันจะรอด้านนอก
ได้ครับหมอ
หมอสิงหา ฉันเป็นแม่ของวินายัก
คุณเป็นคนที่โทรหาฉันใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ฉันไม่รู้จะขอโทษคุณยังไงดีค่ะ
หมายความว่ายังไง
ถ้าหลานสาวของคุณไม่เสียชีวิตเพื่อช่วยวินายักฉันก็ไม่รู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้น
ฤทธีช่วยชีวิตวินายักษ์เหรอ แต่เธอจ้องจะฆ่าเขาไม่ใช่หรือไง
ยายคะ หนูกำลังจะฆ่าเขา แต่หนูรู้ความจริงเกี่ยวกับเขาก่อนที่หนูจะลงมือ เขาไม่ได้ไปที่นั่นเพื่อฆ่าหนู แต่เขาไปช่วยชีวิตหนูค่ะ
ว่าไงนะ
คืนนั้นฉันจอดรถไว้ที่หน้าห้องพักของสิทธิ ฉันได้ร้องเรียกเธอ แต่ว่าเธอจากไปแล้ว ฉันกำลังจะพังประตูเข้าไป แต่มีคนตีหัวฉันด้วยของแข็ง และฉันก็เลย ฉันเลยหมดสติตรงนั้นไป ฉันไม่ได้สนใจชีวิตของตัวเอง ฉันแค่อยากจะช่วยสิทธิให้ได้
ฤทธีถ้าวินายักไปที่นั่นเพื่อช่วยชีวิตหลาน แล้วใครกันเป็นคนที่พยายามจะฆ่าหลาน
ฉันอยากบอกเธอว่าพ่อของฉันส่งนักเลงมาฆ่าเธอ
ชันกากุนทรา
อะไรนะ
เป็นพ่อของวินายักที่เป็นคนพยายามจะฆ่าหนู เขาคือคนคนเดียวกับที่หนูรักในฐานะลุงชันกาตอนที่หนูยังเด็ก เขาส่งพวกนักเลงไปฆ่าหนู ตอนที่วินายักรู้ความจริง เขาพยายามโทรเข้ามือถือหนู แล้วพอหนูไม่รับสายเขา เขาก็ไปคาราชเพื่อช่วยชีวิตหนู แต่หนูกลับเข้าใจเขาผิด หนูกล่าวโทษวินายักโดยไม่มีเหตุผล แต่ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าใครคือศัตรูตัวจริง หนูจะไม่หยุดจนกว่าจะสั่งสอนให้ชันกากุนทราได้รับบทเรียน